สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับ เข้าสู่รายการ GP Channel นะครับ วันนี้จะพาคุณผู้ชมนะครับ มาดูประสิทธิภาพของ 4T นะครับ ในเรื่องของการละลายน้ำนะครับ เราไม่ต้องพูดมากครับ เราไปดูกันเลยนะครับ 4T 1 ช้อนนะฮะ ต่อน้ำนะครับ 20 ลิตรนะครับ ต่อน้ำ 20 ลิตร ขอแนะนำนะครับ การที่เราจะใช้น้ำนะฮะ ขอให้เป็นน้ำแบบธรรมชาตินะฮะ เป็นน้ำแบบธรรมชาติ เช่นนะฮะ น้ำหนอง น้ำห้วย น้ำบึงนะครับ หรือน้ำฝนอย่างนี้นะครับ 4T นะฮะ มีจำนวนทั้งหมดอยู่ 40 ช้อนนะครับ ผสมน้ำได้ 800 ลิตรนะครับ ผสมน้ำได้ 800 ลิตรนะครับสำหรับ 4T เราไม่ต้องไปผสมกับสารจับใบนะฮะคุณผู้ชมครับนะฮะ อันนี้คือ ผง 4T นะครับ จะเป็นผงดำๆแบบนี้นะครับนะฮะ อันนี้คือจากผู้ที่เราใช้งานจริงเลยนะครับ มารีวิวให้กับคุณผู้ชมได้ดูกันนะครับนี่ครับผง 4T นะครับ จะเป็นขนาดนี้ อันนี้คือตอนตักนะฮะให้ตวง ปาดหน้าช้อนประมาณนี้นะครับ ผสมกับน้ำ 20 ลิตรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูประสิทธิภาพนะฮะ อันนี้เป็นน้ำเปล่าๆนะที่เราได้เอามาให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับแล้วก็ นี่นะครับ มาดูประสิทธิภาพนะฮะ นี่ครับ ก็จะค่อยๆนะฮะนี่ครับ แตกตัวออกไปเป็นผงโมเลกุลนะครับ ที่เล็กกว่านาโนถึง 5 เท่านะครับโอ้โหนะครับสุดยอดมากเลยครับนี่ครับ นี่นะฮะแค่1ช้อนแค่นั้นเองนะครับ ไม่ต้องไปผสมเยอะนะครับอัตราส่วนก็คือ เราก็นำไปนะครับ ผสมกับน้ำนะครับ20 ลิตร นั่นก็คือถังนี่ครับถังที่เราใช้เนี่ยนะครับนี่ถังที่เราใช้ในตรงนี้นะครับ คือถัง 20 ลิตรนะครับ ก็หาซื้อได้นะฮะตามท้องตลาดนะครับนะครับ ในลำดับถัดไปนะครับเราก็เอาน้ำ 4T นะ ที่เราได้มาเมื่อสักครู่นี้นะครับเทลงไปครับ เทลงไปได้เลยนะครับ จริงๆแล้วผมทำให้คุณผู้ชมได้ดูเฉยๆนะครับ ว่าวิธีการใช้นะครับในการอัตราส่วนที่ใช้อย่างไรนะครับนี่ครับ มาดูลำดับขั้นตอนสุดท้ายกันนะครับ ก็คือวิธีการใช้งานขั้นตอนสุดท้ายคือการนำไปใช้นะครับ การนำไปใช้ก็คือเราไปใช้ฉีดนาข้าวนี่ฮะนาข้าวที่เราดูอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือเป็นนาข้าวที่กำลังแตกรวงนะครับ ก็เพื่อความมั่นใจนะครับในการใช้ 4T นะครับ เราก็ทำการฉีดพ่นได้เลยนะครับ อันนี้คือถัง 20 ลิตรนะครับ ก็นะครับแล้วก็ทำการเปิดเครื่องนะครับ แล้วก็ฉีดพ่นได้เลยครับ ฉีดไปโปรยอย่างนี้ครับนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ นี่ครับ ฉีดไปเรื่อยๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็คือเป็น ขั้นตอนสุดท้ายนะครับของการใช้ ผลิตภัณฑ์ 4T นะครับ ยังไงก็ฝากด้วยละกันนะครับ กับโปรโมชั่นนะฮะ1ซองเพียง 600 บาทนะครับ1ซองเพียง 600 บาทนะครับ3ซองเพียง 1,500 บาท 1กล่อง 10 ซองเพียง 4,500 บาทเท่านั้นนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับ